สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ กับมิกิคนไทยในอเมริกาค่ะ วันนี้ตื่นแต่เช้าเลยนะคะ เราออกจากบ้านกันเจ็ดโมงครึ่งนะ เพราะว่าเนี้ย
ไม่เช้าสุด
เราก็จะตื่นเช้าเนาะกว่าปกติเนาะเพราะว่า เราจะไปส่ง <coughs> เราจะไปส่งคุณครูตาร่าไปส่งที่ airport เขาจะไปเอ่อคุณครูตาร่าเขาจะไปเท็กซัสต่อเนาะเขาจะไปเยี่ยมพี่ชายเขาพี่ชายเขามี
เขาไม่ได้
baby เขาก็เลยจะไปเยี่ยมเนาะแล้วเราก็จะไปส่งเขาที่สนามบินนะคะ ที่เบอร์เกอร์คีเนาะ ก็เลยต้องออกเช้าหน่อยเพราะว่า flight ของคุณครูเนี่ย เวลาสิบโมงเช้าเนาะ เราก็กลัวว่าตอนเช้ามันจะแบบ rush hour เนาะมันก็รถติดอะไรเงี้ยเราก็ออกเช้าหน่อย ก็เดี๋ยวเราเดินทางไปกันเนาะขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่เบอร์เกอร์คีค่ะ เราส่งครูตาล่าที่ airport แล้วเนาะเราก็จะมาหาอะไรทานกัน ตอนนี้เรามาที่ร้าน Lange Cafe ค่ะ คือเราต้องจองโต๊ะ ตอนนี้เรารออยู่เนาะ คือเราต้องตั้งใจจะไปทานอาหารไทย แต่ว่าที่นี่ต้องเข้าใจนะคะ ว่าร้านเขาจะไม่เปิดกันตอนเช้า เช้าๆเขาก็จะไม่เปิดไม่เหมือนที่ไทยเนาะ ตอนเช้าก็จะมีแบบ รถเข็นโจ๊ก ข้าวต้ม ต้มเลือดหมู ข้าวราดแกงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เต็มข้างทางไปหมดเลยเนาะ ที่นี่ไม่ได้เหมือนที่ไทยเนาะ ก็จะไม่มีแบบนั้นนะคะ ก็จะมีบางร้านที่เขาจะเปิดเช้าๆแบบนี้นะคะ ที่จะมีแบบพวก breakfast เนาะ ก็ต้องทำใจว่า breakfast ก็คืออาหารเช้าของคนที่นี่ไม่ใช่อาหารเช้าของคนไทย ไม่ใช่ต้มเลือดหมู ไม่ใช่ข้าวต้ม เราสั่งไปละ สั่ง egg Benedict เราก็ได้แล้วนะคะ ดู คือ ที่นี่นะคะ อาหารจะจานใหญ่แบบนี้นะคะ ไม่แปลกนะคะ ใหญ่มาก คือเนี่ยถ้าทานแล้วคือแบบ ทำให้เราอ้วนง่ายมาก เพราะว่าบางครั้งเราเสียดาย แต่เดี๋ยวนี้เราใส่กล่องมาเลย <laughs> คือคือที่นี่เราไม่เข้าใจว่าทำไมเออเขาจะต้องทำอาหารใหญ่จานใหญ่อะไรอย่างเงี้ย เรารู้แล้วว่าทำไมคนที่นี่ตัวใหญ่มากเลย เดดี้บอกว่า อเมริกาเนี่ยนะ มีทำให้เกิดภาวะโลกร้อนมากที่สุดเลย เพราะว่าใช้ทรัพยากรครึ่งโลกเลยนะ แล้วก็อาหาร
เขาบอกว่าใช้ถึงสามโลกด้วยกันถ้าเกิดเทียบโลกสามใบด้วยกัน
เออใช่เพราะประชากรเยอะอะ แล้วก็ อาหารที่เขาทานบางครั้งก็เหลือทิ้ง มันก็ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อย่าไปซีเรียสค่ะ เราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ แต่เราก็ ปรับที่ตัวเราเนาะ คือบางครั้งเราไปทานข้างนอกเราก็ต้องอย่างเงี้ย แล้วก็บางครั้งถ้าเหลือเราก็เก็บไปทานต่อ ทานพอประมาณ แต่นี้อย่าไปอย่าไปทานเยอะ อิ่มแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่มอลล์ กันต่อ
ไปตั้งแต่ห้างเปิด
<laughs> ไปตั้งแต่ห้างห้างเปิดปุ๊บเข้าประตูปั๊บ ไม่เพราะว่าเราไม่รู้จะไปไหนไง จะให้เราไปไหนอ่ะ เราก็ดูสถานที่ท่องเที่ยวแล้วนะ ก็ดูแล้วก็แบบก็ไม่มีอะไรเนาะ <laughs> เราก็นี่แหละค่ะ ที่ของเราเดี๋ยวเราจะเอาของไปคืนด้วย เดี๋ยวรอบหน้าเรามาเราจะแบบ เราจะไปที่อัพทาวน์เปลี่ยนที่มั้ง ดูบรรยากาศวันนี้ค่ะครึ้มมาก ไม่มีแดดดีเราชอบไม่ร้อนดี ที่นี่เราชอบนะที่จอดรถเยอะมากเลยแสดงว่ามีลูกค้าเยอะมากเลยร้านเนี้ยตอนคืนเขาก็จะมีมีบาร์ให้นะคะเปิด สามารถแบบดื่มได้อะไรเงี้ยค่ะ ร้านนี้นะคะ วันนี้อากาศครึ้มๆ ฝนจะตก
เปิดสายก็ปิดเลย
และเราก็มาถึงแล้ว มาตั้งแต่ห้างยังไม่เปิดนะคะ <laughs> เราไม่รู้จะไปไหน
เอาเอาตัวไหนดี
เอาตัว
พูดเหมือนจะได้อะ
ใช่แล้ว
เอ้ยยังไม่ได้อะไรเลย หนูยังไม่ได้กดอะไรเลย
สิบดอล
งงมากยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
สิบดอลไทยสั่งซื้อ อะไรอ่ะ
มันเป๊ะมากเลยนะแบบมัน
หลอกลวง กินตัง
ได้แค่รอบเดียว
แวะซื้อข้าวมันไก่แล้วก็กลับบ้านกันนะคะ Daddy ส่งข้อความไปถามว่า you ไปส่งคุณครูที่สนามบินที่อัลเบอร์เคอร์กีหรือที่สนามบินที่กรุงเทพ <laughs> คือแบบขำมากเลยไปกันซะทั้งวันเลย <laughs> สองแม่ลูก ตอนเช้าเรารีบออกกันแต่เช้าเนาะเราก็ไม่เห็นว่าคุณครูตาร่าเขาวางของไว้ให้เราเนาะคุณครูตาร่าก็เอามะม่วง มะม่วง แห้งอะค่ะ วางไว้ให้แล้วก็ไวน์หนึ่งขวดแล้วก็เอากุญแจรถวางมาให้แล้วก็มีจดหมายน้อยอีกหนึ่งฉบับ
หนูก็ว่าหนูเห็นเขาวางไว้อยู่ ในห้องหนู
กลับมาเราถึงเพิ่งเห็นกันนะคะ เหรอ อ่านสิ
Did you read? So cute.
No.
I saw she put it in my bedroom.
Mm. Mm.
ครูบอกว่าไง
บอกว่า เออขอบคุณมาก ๆ ที่อืม share beautiful beautiful home
อืม
ให้ฉันอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็แบบ
นึกว่า messy home
<laughs> She said beautiful home แล้วก็บอกโดยจัสมินห้องนอนของเธอขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยแชร์ให้ฉันนอนอะไรเงี้ย
and and อืม อืม
แล้วก็ที่อือฮึ
Did you buy mango and wine?
อืม yes
อ๋อฟังค่ะ
อะไรอีก
แล้วก็แบบเขาบอกว่าคุณเป็นเหมือนกับแบบสมบัติ
Hello. I play sorry.
treasure in my life แล้วก็เป็นแบบ bright light อะ
อืม
แสงสว่าง in this world
อืม อืม
น่ารักมากเลย
แล้วก็มีมะม่วง มะม่วงไว้ให้แล้วก็ไวน์หนึ่งขวดแล้วก็กุญแจรถมาวางไว้ให้
ไวน์ของ
My phone. You see Tariq's great grandfather? Yes. Oh my gosh. He looked like a warrior.
วันนี้ Daddy ไม่ได้ไปที่ร้านนะคะ อยู่บ้านคนเดียวเนาะ คงจะเหงาอะค่ะ แล้วเราก็ไปกันสองคนตั้งแต่เช้ากลับมากันจนเย็นเนาะ ส่งข้อความไปถามว่าอยู่ไหน ทำไมไปนาน สงสัยจะเหงาคิดถึงลูกคิดถึงเมีย ก ลับมาก็เลยมานั่งแบบดู
It's a movie about a boy and a, and a girl.
ดูทีวีด้วยกันนะคะ แล้วก็มานั่งคุยกัน
Look at the trailer first.
ค่ะ
No, you want photo for, for Facebook.
บ้าน ประเทศนี้
นี่ I will try I want to see น่ารักนะคิวนะ
Love
Mm.
cute เดี๋ยวเราจะออกไปซื้อของกันค่ะ ก็เป็นผู้ชายในบ้านคนเดียวนะคะ ต้องทำใจนะคะ ก็จะถูกแกล้งตลอดเวลา ดิฉันไม่เข้าใจคนสองคนนะคะ ว่าทำไมต้องใส่หมวกกันคะ แดดมันร้อนเหรอคะ
ก็เหมือนแม่อะ โบ๊ะครีมกันแดดใส่แว่นอะความรู้สึก
อันนี้นี่คือวันนี้ฝนมันตกนะคะ ไม่มีแดดนะคะ ทำไมคุณใส่หมวกกันคะ
Why people like to take photo now? Everything. Open window, photo.
American too.
Close window, photo.
Like you wake up, music. After shower, music. Go to work, music. Come back home, music. And not sleep. At night, music. And tarik.
Get down, get dirty. Yeah.
จิมิน
Get down, get down.
No, this is J-Hope.
จิมิน
This is J-Hope.
Get up, my boy. Get up, girl. Get up, get up. Get up.
เมา <laughs>
Get
No, no, no.
down.
No, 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 do it. Do it, do it. But the music stop ah.
Music's.